ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาในดูเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับโดยคุณครูสุทัศน์ศิริปักมานนท์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดดอนไก่ดีสังวรจันทสอนราษฎรวิทยานะครับ นี้มาดูเลขยกกำลังกันก่อนนะครับรู้จักเลขยกกำลังกันก่อนนะครับ อันนี้อ่านว่าสองยกกำลังสามนะครับ สองยกกำลังสามนั้นมีสองเป็นฐานนะครับ มีสามเป็นเลขชี้กำลังนะครับ ดูอีกอันหนึ่งนะครับ a ยกกำลัง n นะครับอ่านว่า a ยกกำลัง n a เป็นฐานนะครับ แล้ว n เป็นเลขชี้กำลัง นะครับเพราะฉะนั้นรู้จักนะครับมีฐานมีเลขชี้กำลังนะครับ นี้จงเขียนคำอ่านของ เลขยกกำลังและบอกฐานกับเลขชี้กำลังนะครับด้วยนะครับ นี้ข้อหนึ่งถึงข้อ สิบนะครับ บอกมาว่า ในข้อหนึ่งเนี่ยสาม ยกกำลังสองอ่านว่าสามยกกำลังสองมีสามเป็นฐาน และ มีสองเป็นเลขชี้กำลังนะครับก็ลองทำดูนะครับสิบข้อ สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ พิจารณานะครับ สองคูณกันสี่ตัวนะครับก็คือสองยกกำลังสี่นะครับ ไม่บางคนบอกเอาสองยกกำลังสี่เท่าไหร่ของยกกำลังสี่เอาสองคูณไป ไปคูณสี่ก็เป็นแปดไม่ใช่นะครับฉะนั้นสองคูณกันสี่ตัวคือสิบหกนะครับ สิบหกฉะนั้นค่าของเลขยกกำลังกับค่าของเลขที่ต่างกันบางคนไปคูณกันเลยนะครับไม่ใช่นะครับ นี้สามคูณกันห้าตัวนะครับก็คือสามยกกำลังห้านะครับ ก็มีค่าเท่ากับสองร้อยสี่สิบสามนะครับ นี้เรามากลับนะครับอันนี้คือเจ็ดยกกำลังสามก็คือเจ็ดคูณกันสามตัวนะครับ ก็คือสามร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่า อันนี้ลบสองยกกำลังสาม ลบสองคูณกันสามตัวก็คือลบแปดนะครับ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับ ลองทำดูนะครับ จงเปลี่ยนยี่สิบห้าเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ นั้นยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้า ห้าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบแค่สองตัวคือหนึ่งและตัวมันเองที่หาร ลงตัวนะครับที่หารตัวมันเองลงตัวนะครับฉะนั้นห้าก็มีตัวประกอบแค่หนึ่งกับห้านะครับนั้นแปลว่าห้ายกกำลังสองนะครับ แปดนะครับก็คือสองคูณกันสามตัว อ่าก็คือสองยกกำลังสามนะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดก็คือสามยก สามคูณกันสามตัวคือสามยกกำลังสามนะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบหกก็คือสี่คูณกันสี่ตัวนะครับก็คือสี่ยกกำลังสี่แต่สี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เพราะสี่มีตัวประกอบอยู่ หนึ่ง สอง สี่นะครับมีสามตัวไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับงั้นเราเปลี่ยนเป็นจำนวนเฉพาะซะก่อนนะครับสี่นี่คือสองยกกำลังสองนะครับเป็นสี่ อันนี้เขาเรียกว่ายกกำลังซ้อนเลขยกกำลังนะครับฉะนั้นถ้าซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังไปคูณกันนะครับ ก็คือสองคูณสี่เป็นแปดนะครับสองยกกำลังแปดนะครับ นี้สิบข้อลองทำดูนะครับ ตั้งแต่สาม สองไปเนี่ยเอา ตั้งเอาสองหารเลยก็ได้นะครับ นี่มาดูคุณสมบัติของเลขยกกำลังการคูณนะครับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับให้ a แทนจำนวนใดๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับฉะนั้น a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ ก็คือฐานคือ a นะครับ m บวก n นะครับ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ สามยกกำลังห้าคูณสามยกกำลังสอง ก็คือ สามคือฐานนะครับห้ากับสองเป็นเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับเป็นสามยกกำลังเจ็ดนะครับ อันนี้สองยกกำลังสี่คูณสองคูณสองยกกำลังสองนะครับสองที่ไม่มีเลขชี้กำลังถือว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งทุกตัวนะครับ เลขใดก็ตามที่ไม่มีเลขชี้กำลังก็คือเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นฐานเป็นสองนะครับเอาสองยก กำลังด้วยสี่บวกหนึ่งบวกสองนะครับต้องบวกหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นสองยกกำลังเจ็ดนะครับ อันนี้ลบสองยกกำลังสามคูณลบสองยกกำลังสองก็เป็นลบสองยกกำลังสามบวกสอง เป็นลบ สองยกกำลังห้านะครับ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองคูณ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังเจ็ดนะครับ ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองบวกเจ็ด ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังเก้านะครับ อันนี้ลบ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสองคูณลบ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสามแปลว่าฐานเหมือนกันนะครับ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะครับก็ลบ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ยกกำลังสองบวกสามบวกห้านะครับก็เป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสิบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเลขเศษส่วนนะครับลบหนึ่งส่วนสามยกกำลังหกนั้นฐานเหมือนกันนะครับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะครับฐานเหมือนเดิมก็คือลบหนึ่งส่วนสามยกกำลังหกบวกแปดบวกสามก็เป็น ลบหนึ่งส่วนสามยกกำลังสิบเจ็ดนะครับ นั้นอันนี้สรุปนะครับเลขฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับต้องเหมือนกันก่อนนะครับ แล้วคูณกันด้วยก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ อันนี้อยู่สิบข้อนะครับลองทำดูนะครับสิบข้อมีข้อสิบนะครับที่จะแตกต่างนิดหน่อยนะครับข้อเก้าก็ฐานเหมือนกันอยู่แล้วนะครับเป็น A นะครับ นอกนั้นก็คงไม่มีปัญหานะครับ คุณสมบัติอีกอันนึงคือการหารเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับให้ A แทนจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ M และ N เป็นจำนวนเต็มบวก อ่าเช่นว่า A ยกกำลัง M หารด้วย A ยกกำลัง N จะเท่ากับ A ยกกำลัง M ลบ N นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับหารกันเอาเลขชี้กำลังไปลบกันนะครับ ไปลบกัน นะครับฐานก็คือเจ็ดเลขชี้กำลังก็คือเก้ากับสามไปลบกันนะครับ ก็เหลือ A กำลังเจ็ดยกกำลังหกนะครับ อันนี้ลบห้ายกกำลังแปดหารด้วยลบห้ายกกำลังสามฐานเหมือนกันแล้วนะครับเอาเลขชี้กำลังไปลบกันเลยนะครับก็เป็น แปดลบสามก็เหลือห้างั้น ก็ลบห้ายกกำลังห้านะครับ อันนี้เป็นเศษส่วนนะครับสองส่วนเจ็ดยกกำลังสิบสองหารด้วยสองส่วนเจ็ดยกกำลังเจ็ดนะครับนั้นฐานเหมือนกันนะครับเอาเลขชี้กำลังไป ลบกันเลยนะครับก็เหลือสองส่วนเจ็ดยกกำลังห้านะครับ อันนี้เป็นเศษส่วนนะครับเป็นเศษส่วนก็คือการหารเหมือนกันทั้งบนคูณกันอยู่ก็คูณกันก่อนนะครับสองยกกำลังสองคูณด้วยสองยกกำลังสามหารด้วยสองยกกำลังสี่นะครับ ก็คูณกันเอาเลขชี้กำลังถ้าฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับก็คือสองยกกำลังสองบวกสามนะครับเป็น สองยกกำลังห้าหารด้วยสองยกกำลังสี่นะครับหารกันเอาเลขชี้กำลังไป ลบกันนะครับฐานเหมือนกันก่อนนะครับ ก็เหลือสองยกกำลังหนึ่งแต่สองยกกำลังหนึ่งเคยบอกไปแล้วนะครับก็คือสองนะครับ อ่านั้นสรุป เลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังไปลบกันนะครับนำเลขชี้กำลังไปลบกัน นะมีงานอยู่สิบข้อนะครับก็คล้ายๆกับตัวอย่างนะครับลองทำดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับในตอนที่สองสวัสดีครับ